ส่งนี่ว่า
สวัสดีค่ะพบกับช่องครูปอ ลำเพลิน Official นะคะหัวกระตื่นนะคะเพราะว่าเขาเขาเขาไม่นอน
ฉันบอกว่าเศร้าสื่อใส่ใส่เศร้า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 ใส่กล่องอันนี้ ไอโฟนรุ่นนี้
มันเป็นหยัง
มันหนาแหละ
น่าแลแล้วเจ้าของขออนุญาตว่างเดี๋ยวบ่ค่ะ
อืม หุ่นหุ่นทั้งยองหุ่นค่ะ
โอ้ยเนาะ
ความหมอปิดความค่ะ ถ้าจะมาถ่ายคลิปกรุณาอ่านเตรียมความพร้อมมากกว่านี้นะคะ
อยากจะเป็นว่าว อันละอย่าใส่นะล่ะโอ้ยอยากกินน้ำหามเลย ย่าเจ้าซื้อน้ำให้ข่อยหน่อยเด้อ น้ำเปล่าสองขวด
ห้องขอเป๊ปซี่
ขวดหนึ่งเอา น้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้วก็โค้กแก้วหนึ่งพอเงินซ้ำนั่น
เป๊ปซี่
เงินมีซ้ำนั่น
เป๊ปซี่ได้ยา
นี่เป็นว่าว น้ำขวดเดียวพอแล้วก็โค้กแก้วหนึ่ง เอามันกับกล่องสดแม่ย่าย
โทษกับโทษโทษมามันเลยอะเบิด
โอ๊ย หล่นเหยียบถนน
ไปเบิ่งแน่มือฉันอาหารฤดูไปเบิ่ง
รู้ๆคือว่ามีคนมาตากสัน
อ่ะไปไปแล้วเด็กหน่อย บ่กล้ามาอีก
นั่นหมอใหญ่นั่น
บ่กล้ามาโอ้เจ้ารถว่าหล่นหมอเนาะ เด็กหน่อยมาหัวแต่เด็กห้าเปอร์เซ็นต์นึง มาเจอถวยโค้มแห้งเลยกลับ
ก็คือบ่ซื้อหม่องมันถึกๆตุนไว้แน่
ว่าจะไปตลาด
บ่เป็นหยังดอกกล้วยเขาก็แจกเขาแล้วล่ะเขาบ่เอามาเองก็ซอยบ่ได้แล้ว
อืม เขาเรียกตัวนึง ก็ยังเต็มอยู่น่ะอันยังเบิด
อ้าว ตักเอาท่าแม่อยากกินหยังก็กินแม่ปลายิ้มบ่ซั้นพู้นบิ๊กซี <laughs> นี่ไงมีแกงหน่อไม้กับยำไงคะ
อ่า อืม ฮะ
ไม่มีไม่มี ปลายิ้มอะต้องไปกินบิ๊กซีแล้วก็เอามาให้หนูด้วยปลายิ้มอ่ะไปแล้วถ้าบอกเรื่องว่าเลี้ยงไปแล้ว
อยากกินตีหน่อยคือว่ามีน้ำแข็งใส่
ขอบคุณนะขอบคุณย่าค่ะเอาถือเอา
เพิ่นคือบ่มีแก้วใส่ให้
โอ้ย จะตีอยู่ตีกินหลาย
ว่าใส่
เปิดให้นายย่า
เลี้ยงตีหน่อยใช่ไหม
เจ้าของเงินจนหนักรถจนว่าเอ็นเหมือด เงินหกหลักเจ็ดหลักเปิดให้นายยายเขาถ่ายคลิปอยู่
ลักลักงัวลักควายอ่ะ
เจ๊จะเปิดให้เงินตั้งว่าหกหลักเจ็ดหลัก
ตอนนี้เหลืออยู่ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หลัก
อย่าว่าอะไรเถอะ
เสียหลัก เขาเอิ่นขนมหยัง
ไอ้โรตีกรอบ
อ๋อ
เอ้ยเนยกรอบโรตีกรอบ
แม่เขาบ่เห็นกันประมาณแปดชั่วโมง เอาแม่นอนลงทำไมกูจะเหยียบให้
จะไปสระผมให้เขานี่สิ
ซาก็ได้แค่ซาทลาผู้เฮาทั้งกอดทั้งหอมต้องอยู่น้ำกันซุมือซุคืนกับบ่ได้
พอสายตาฉันก็อยู่ลึกแท้
ยายตาจะถ่ำยาย
อืม
ผัวจะไปใส่
บ่ฮู้
อาบน้ำไป
<laughs> ฉันว่าเห็นหน้าเราสบาย
สองสาวนะคะกำลังมานะคะนี่
เอาบ่มากัน
ตักหลายๆเลย ตักหลายๆ ส้มหนักมันเอาไปกินเป็นกับแกล้ม
นี่ใครได้แม่เอา
เดี๋ยวบ้างหนากูเห็นกูรู้
แล้วก็ไส้ข่อย น้ำค้าง
แล้วก็ไม่ได้ใส่แล้วก็จะเป็นเชฟแล้ว
เออเขาเจ้าสิไปเนปาลเขาว่าผลิตเป็นบูใน
ไปหล่นขอบ
นอกแล้ว
เขาเจ้าสิไปเนปาล
ทานอยู่บ่
อัน
ขอโทษขอโทษขอไปนะ
เจ้าทาเบิ่งเด้อบัดนี้ อันข่อยก็สิ
ถ้าบ่ได้ไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เมื่อไปเหตุงานอยู่นี่จี
ข่อยก็สิ ข่อยก็สิมีมาไล่มาจากลูกสามลูกสามจาก
เอ้า ก็ต้องแจ้งเด้
หากระเป๋า
เนปาลเพิ่นสิว่าเด้อ
บอกค่ะเขาจะเบิ่งมาได้หางเคียงลูก
ได้อยู่ดอกผู้ใดได้กินเนื้อ
มันบ่แม่นดอกยาย แต่ถ้าถ้าบ่ได้ไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก่อนไปเว้าใหญ่บักคักเดะ
เออ
ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดจั่งใด
หาถ้วยมาใส่ตัว
บ่ได้ไปกับอยู่คือเก่าของแนวคนเงินเยอะ
เออ
กิน
เฮ้ย อย่าเว้าหลาย มึงก็เซาเว้าใหญ่ใส่กูก่อน
เบิกกันได้ทั้งหมดแรง
บ่แหล้ว เว้าเฮ็ดหยังคลื่นกูหายแล้วกูได้เบิกเงิน <laughs>
ต่อโทษมาบางหันนี่ว่าเด้อ
สอโทรมาว่างั้นนี่ <laughs> ธนาคารผมก็โทรมาว่าหั้นนี่ ระงับก่อนเด้อว่าซั้น
มันทำแล้วธนาคารปิดแล้ว
<laughs> มันค่ำแล้วหล่อนยากนะคะ
ที่สองกินแกงหน่อไม้ไหมนะ
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วแค่เนี้ย
<laughs>
หมดแล้ว
แทนที่จะ เราต้องไปกินยำหมูยอนะ ยัดเยียดแกง
เขาตักแล้ว
โอ้
หน่อไม้ให้เรา
เอาไปไปกินยำไป
<laughs>
นู่นเรามาจากบางบัวทองเราเห็นไลฟ์สดเนาะ
ลืมไป
อา
ไม่ยอมเอาเครื่องยำหมูยอมาส่ง
เดี๋ยว คือบ่แบ่ง
เอา นี่เด้เอา
โอ๊ย ยายข้อยบ่กินดอกส่ำนั้น
เอา
มันหมดแล้วอ่ะ
มันบ่แม่นเหล้าขาว <laughs> ไปเทครึ่งเดียว
เทคืนใส่ขวดให้แก แบ่งคนละครึ่งฮะ
<laughs>
เอา
เออยังไม่เห็นเลยเนี่ยไปไหน
เราก็ไปขักไปเนี่ยเนี่ยเป็นไฟเลย
เออ
ไปไหนไปกับใคร
โทรหาเราไหม
แล้วไปวีดบึ้มทางใด ตัวกรุงเทพมีหม้องวีดบึ้มอยู่บ่
มื้อนี้วันอาทิตย์แม่นบ่ วันอาทิตย์บ่
นี่วันจันทร์
วันจันทร์
เอเราไปไสหนอ บ่แม่นหยังหรอกญาติเราไปเป็นลมเป็นแล้ง
ไปกับใคร
โอ๊ย
ไปคนเดียว
แกไปไหนอะ
นั่น ไปกับสาวอ้วนอ้วนทางไหนแหล้ว
แม่ปลาทูเข้มแปดเที่ยแล้วยังบ่ได้กินข้าว
อามาโลดเฒ่า
โอ้โอ้อย่าบอกว่าแบ่งพันเด้อ
ยกออกมา
รูดปัด
ยกแบงค์พันออกมาเลย
ก็มีไม่ก็เนี่ย
ไม่มีทอน ไม่มีทอนคือเอาฟรี
เบอร์ห้าร้อยจะแปดสิบบาทแล้ว
อืม
เออ เดี๋ยวให้อีกก็ได้
เอา
เป็นหยังมาเตะของใส่กูฮะ
หนัก ปวดแขวจะค้อนแขว
เอาก็นอนลงกูสิถอนให้
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อลูกๆเอ้ยมื้อนี้
เปิดบัญชีใช้เงินนี่ก็น่าละ
แม่ได้ของแพงของขายอีหลี
สภาพหน้าไม่ได้เลยอายมาก เขาบอกทีจะโมงหกโมงบอกทันมา
สภาพหน้าบ่สวยคือไม้เมื่อเล็ก
เปิดบัญชีไปใช้เงินก่อน
อ่ะจับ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 
มันเพราะนั่นเออ
นี้
อ่ะเมียมาทอนบอก
เอาสิบบาท
แม่ยี่สิบบาทได้มั้งหัน
แล้ว
แบ่งยี่สิบ
อันอันนี้มันมันสิบบาทค่ะ
ยิง
แม่กับทอนให้หนูสิบบาทด้วยล่ะ
กะทอนให้เขาป๊าดเอาเงินเขาบ่ทอน
เอา ขอว่างไว้ขึ้นบ่
แม่น
โอ้ยขอโทษที่
มันได้ทอนอยู่
ป๊าดอย่าเนียนเจเจอย่าเนียน
เอาฉันหยิบออกมาแล้ว
<laughs> บ่แม่นเลยนางเสยอยู่
แม่ปิดเน็ตทำไม
ไม่ใช่ค่ะ
บ่มีที่แบบ
ไอ้โทรศัพท์ไหน
บ่มี
นี่
บ่ทันได้เสียเงินอยู่
กินเยอะๆนะเตง กินเยอะๆนะ
กินไม่นำคือผมนะ
อ่ะ
จำว่าเดี๋ยวบ่ทันใจ
น้องใกล้เขาอยู่
มันจะกินหรือเปล่าเร็ว
มีทอนอยู่แบ่งพัน
อืม
ๆมาถือช่วยหน่อยถือไม่ได้
ค่ะ
ยำหมูยอ
มาถือช่วยหน่อยถือไม่ได้
จะตักยังไงมันเป็นยำวุ้นเส้นเลยดิ
เอาของวางไว้ก็มาถือสิ
มันอืดค่ะ
ไม่ตักเอ็มนี่ตักขึ้นมามีแต่วุ้นเส้น
เอาเอานี่ไปใส่กิน
ค่ะ
ปากจะได้ไม่ว่าง
เอาบาทนึงบาทนึง
เอาไป
ใบหนึ่ง
อะไรนะ
เออทำไมเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ให้
มันเล็ก
ให้เกียรติแล้วเหรอ
มันไม่มี
มันหาสื่อมาได้หล่อนก็เลยมาหัก
ไม่มีใช่ไหม
หัวใจ
สองบาทสองบาท
หักนาทีใจ
อันนี้แพง
อีกมาอีกบาทหนึ่ง
แพงกว่า
บ่จ่ายมาก่อนว่าเพิ่นจะบ่ได้กินบ่มามา
มันมีเท่านี้
เดี๋ยวนะเอาของฉันไปใส่อีกใบหนึ่งอ่ะถ้าเหลือใบหนึ่งฉันว่างไปป้าขายต่อเอาไปขายต่อป้าตัวประเทศจอนฉันออกความป้า
หามา อีหยัง
จกข้าวให้หนูหน่อยพี่
อย่าไปเปิดบัญชี อย่าไปเปิดบัญชี
ป้าตัวพอแล้วพอแล้ว
บ่เอาซ่อนไปกินน้ำโคก
เอาของเข้าไปขายต่อป้าโต
น้ำโคกอยู่ใส่เดี๋ยวนี้สาบ
จะตะวันโคกผมจะต้องไปติด มาจะบอกดู กินน้ำซื่อ
ไปแล้วนะคะ จะไปแล้ว
นั่นแหละ ดูลุงยิ้มเนี่ยเขาตักถูกเห็นไหม มันต้องรีบอันนี้ก่อน
วุ่นวาย
เพราะมันจะหมดแล้ว
น้ำก็อยู่นี่อีหยังก็อยู่นี่
เกต
นั้นบ่ได้ข่อยบ่แล้วเลยยำ
อืม
หือ เป็นหวังแล้วเนาะยายไปถ้าปิดคลิปก่อน
ยิงก็ชอบนะ
แต่คลิปนี้บ๊ายบายนะคะ
นอนงอน